โชคลาภไม่ใช่เรื่องบังเอิญ โชคลาภของผู้ใดก็ย่อมเกิดจากผลบุญของผู้นั้น โดยที่ผู้อื่นมิสามารถที่จะมาแย่งชิงหรือแบ่งปันได้ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผู้ติดตามเพจศิษย์หลวงปู่คำมี วันนี้ผมเจี๊ยบปืนใหญ่ จะมีเรื่องราวดีๆ จากประสบการณ์วัตถุมงคลหลวงปู่คำมีมาเล่าสู่กันฟัง เรื่องราวบางเรื่องก็มีการบันทึกเล่าสืบต่อกันมา เรื่องราวบางเรื่องก็เกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน ตลอดระยะเวลาตั้งแต่ยุคหลวงปู่คำมียังมีชีวิตอยู่ จนถึงแม้ท่านมรณภาพไปแล้ว แต่ประสบการณ์ทางด้านโชคลาภหรือนิรันตรายต่างๆ ก็ยังมีเกิดขึ้นให้เห็นและได้รับทราบตลอดมา แต่ที่ร้อนแรงที่สุดและเกิดประสบการณ์บ่อยที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นวัตถุมงคลรุ่นอายุ เก้าสิบหก ปีของหลวงปู่คำมี คุณสายสุนีเนี่ยบ้านอยู่แถวบางซื่อ มีโอกาสครั้งหนึ่งได้มากราบหลวงปู่คำมี แล้วก็ได้เช่าวัตถุมงคลรุ่นอายุ เก้าสิบหก ปีของหลวงปู่ไปบูชาที่บ้าน ก่อนนอนทุกคืนคุณสายสุนีก็จะไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ระลึกถึงหลวงปู่คำมี จนมีอยู่คืนนึง คุณสายสุนีก็ฝันไปว่ามีพระแก่ๆซึ่งรูปร่างลักษณะเหมือนหลวงปู่คำมี ได้มาบอกเลขให้คุณสายสุนี คุณสายสุนีเมื่อตื่นขึ้นมาตอนเช้าจำเลขนั้นได้แม่นยำ ก็ได้ไปซื้อลอตเตอรี่มาสี่ใบ ปรากฏว่าเมื่อหวยออกลอตเตอรี่ออกเลขท้ายทั้งสี่ใบ ได้เงินรางวัลมาพอสมควร หลังจากนั้นคุณสายสุนีก็กราบไหว้และศรัทธาหลวงปู่คำมีตลอดมา ฟังเรื่องราวเก่าๆกันแล้ว มาฟังเรื่องราวประสบการณ์ใหม่ๆกันบ้าง เมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อนสมาชิกเพจศิษย์หลวงปู่คำมีมีสองคนที่มีโชคมีลาภกับเลขที่ออก เก้าหก เขาทั้งสองได้โทรมาพูดคุยแล้วก็ส่งข้อความมาหาผม คุณศักดากรหนันเมืองเนี่ย เขาเป็นสมาชิกเพจหลวงปู่คำมี ได้เข้ามาชมวัตถุมงคลของหลวงปู่คำมีอยู่บ่อยๆ ทีนี้วันหนึ่งเขาได้เช่าวัตถุมงคลเหรียญเสมา ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด รุ่นอายุ เก้าสิบหก ปี เนื้อนวโลหะ ไปหนึ่งเหรียญ ซึ่งเขาเช่าไปก่อน แต่ถึงวันที่หนึ่งมิถุนายน พอเขาได้รับพระ ก็ไปพิจารณาส่องเหรียญนี้ดูปรากฏว่ามันมีเลข เก้าหก ตอกอยู่ที่ ด้านหน้าเหรียญนะครับซึ่งเป็นลักษณะของโค้ดนวโลหะเขาก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานว่าเออ ผมเช่าบูชาเหรียญ หลวงปู่มาแล้วก็อยากจะขอโชคขอลาภกับหลวงปู่เขาก็เลยนำเลขเก้าหกเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่ และก็ไปเสี่ยงโชคปรากฏว่าเมื่อ ถึงวันที่หนึ่ง เขามีโชคมีลาภกับเลขเก้าหกตามที่เขาได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้เขาก็เลยได้โทรมาหาผมแล้วก็ ทักมาทางข้อความแอดมินมี เหรียญเสมาปีหนึ่งเจ็ดเนี่ยเยอะไหม ผมก็เลยบอกว่าผมมีอยู่ประมาณสิบเหรียญ เขาขอดูรูปเสร็จแล้วก็ตกลงเช่าไปเพิ่ม เขาบอกผมว่าเขามีโชคมีลาภกับเหรียญนี้เขาอยากจะเก็บเพิ่มไปให้แจกลูกหลานแล้วก็ทางครอบครัวอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของคุณศักดากรหนันเมืองนะครับซึ่งยังเป็นสมาชิก ในเพจหลวงปู่คำมีอยู่ปัจจุบันนี้ คนที่สองเนี่ยเขาชื่อคุณบุญยฤทธิ์พัดเงิน เขาทำงานอยู่ที่บริษัทรีเกนไทยแลนด์ที่จังหวัดปทุมธานี แต่บ้านเดิมจริงๆแล้วเขาอยู่จังหวัดลพบุรี เวลาเขากลับบ้านเขาก็จะแวะไปกราบสรีระของหลวงปู่คำมีทุกครั้งเขาบอกว่าหลวงปู่คำมีให้โชคให้ลาภเขาหลายครั้งแต่ครั้งล่าสุดเลยก็คือเมื่อหนึ่ง มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่ง เขาได้เช่าสมเด็จไกเซอร์มาในเพจหลวงปู่คำมีนี่แหละ แล้วก็มันเป็นสมเด็จที่ปั๊ม หมึกด้านหลังว่าเก้าสิบหก เขาก็นำเลขเนี้ยไปเสี่ยงโชคเขาก็มีโชคมีลาภพอสมควร และนอกจากนั้นเขาก็ยังเล่าให้ฟังอีกว่าเมื่อครั้งก่อนเขาได้ขึ้นไปบนถ้ำที่หลวงปู่คำมีเคยอยู่ แล้วก็ไปที่ พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับตรงนั้นมันจะมีน้ำซึ่ง ดั้งเดิมแล้วเป็นน้ำผุดขึ้นมา แต่นมนานแล้วในถ้ำเนี่ยชาวบ้านหรือว่าคนยุคเก่าหรือว่าหลวงปู่ก็บอกว่าเป็นน้ำทิพย์ คนก็จะมาตักไปอาบหรือไปปะพรมเพื่อเป็นมงคลนะครับ เขาก็ได้ไป เอาน้ำเนี่ยครับปะพรมแล้วเขาก็ได้เสี่ยงเซียมทีบนถ้ำนั่นแหละอธิษฐานจิตขอโชคขอลาภและเขาก็บอกว่าเขามีโชคมีลาภในงวดนั้นเลย อันนี้ก็เป็นคำบอกเล่าจากคนจริงๆที่ยังมีชีวิตอยู่ นะครับคุณบุญยฤทธิ์พัดเงิน เป็นสมาชิกเพจหลวงปู่คำมีอยู่ในปัจจุบัน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของวัตถุมงคล ของหลวงปู่คำมี จริงๆมีอีกเยอะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยเอามาลงให้ฟัง ไม่ใช่เฉพาะเรื่องโชคลาภอย่างเดียวเรื่องอื่นก็มี ครับในวัตถุมงคลรุ่นนี้ มีสมาชิกเพจหลายคนที่มาสะสมหลวงปู่คำมีเพราะประสบการณ์ตรงกับตัวเอง นะครับซึ่งผมก็จะต้องขออนุญาต เพื่อนๆสมาชิกที่ส่ง ข้อมูลมาให้ผมเนี่ยเอามาเผยแผ่บารมีหลวงปู่ต่อไปในโอกาสหน้า เดี๋ยว ผมจะเล่าประวัติการสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้ ของหลวงปู่คำมีให้เพื่อนๆสมาชิก ผู้ติดตามได้รับฟังว่าทำไมวัตถุมงคลรุ่นนี้ถึงเกิดประสบการณ์ มากมายหลายอย่าง เมื่อครั้ง หลวงปู่คำมีอายุครบ เก้าสิบหก ปี หลวงปู่ท่านก็มีความคิด ที่จะสร้างวัตถุมงคลขึ้นเพื่อแจกจ่ายให้กับศิษยานุศิษย์ของท่าน วัตถุมงคลที่สร้างในครั้งนี้มีด้วยกันทั้งหมดสองแบบ ก็คือ แบบที่เป็นโลหะและก็แบบที่เป็นผง ชนวนมวลสารในการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้ต้องถือว่าสุดยอดมากๆวัตถุมงคล ชุดนี้เป็นวัตถุมงคลที่เรียกว่าดีนอกและก็ดีในนะครับซึ่ง ดีนอกดีในหมายความว่าชนวนมวลสาร ดี ผู้อธิษฐานจิตปลุกเสก ดี ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ครบเครื่อง ชนวนมวลสารที่ใช้สร้างวัตถุมงคลที่เป็นชนิดเนื้อผงเนี่ย หลวงปู่คำมีท่านไปที่ไหน ท่านก็ให้พระอาจารย์เลืองซึ่งเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดเนี่ย รวบรวมชนวนมวลสาร มาไว้จัดสร้างเท่าที่ทราบ และมีบันทึกไว้เป็นต้นว่ามีผงเก่าจากกุวัดพับ ผงสมเด็จพระพุทธจันมาวัดสามปื้ม ผงสมเด็จเจ้าคุณนรรัตน์วัดเทพศิรินทร์พระผงของหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ปทุมธานี พระผงของสมเด็จหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี พระผงของหลวงพ่อทบรุ่นเข็มหัก นอกจากนี้ก็ยังมีน้ำมนต์และก็ผงธูปจากคณาจารย์ต่างๆวัตถุมงคลรุ่นนี้ชนิดเนื้อผง จึงมีมวลสารเก่ามาผสมมากมายเมื่อจัดสร้างเสร็จแล้ว จึงแลดูเนื้อหาของพระชุดนี้มีลักษณะ เก่ากว่าอายุการจัดสร้างส่วน วัตถุ ชนวนมวลสารของพระที่เป็นโลหะ ก็ยิ่งสุดยอดมากๆ เพราะว่าหลวงปู่คำมีท่านได้รวบรวม วัตถุมงคลของเกจิ มากมายเช่น ตะกรุดโทนของหลวงพ่อจงวัดตาต่างนอกตะกรุดโทนของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีตะกรุดโทนของหลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือตะกรุดรัตนมาลาของหลวงปู่เทียมวัดกษัตริย์ตาธิราช ตะกรุดโทนของหลวงพ่อศรีทัศน์วัดพระธาตุสามหมื่น ตะกรุดโทนของหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม ตะกรุดโทนของหลวงพ่อเต๋วัดสามงาม ตะกรุดโทนของหลวงพ่อบุญเรือนแล้วก็ของหลวงพ่อมุดวัดยานสุทธารามกทมนอกจากนี้ เมื่อท่านเข้าไปร่วมพุทธาภิเษกที่ พิธีไหนก็แล้วแต่ท่านจะให้พระอาจารย์เลือง นำแผ่นจานซึ่งติดตัวไว้ในย่ามนะครับไปให้พระเกจิอาจารย์อีกร้อยแปดรูป ได้จานแผ่นจานยกตัวอย่างเช่น แผ่นจานของหลวงพ่อเกษมเขมโก หลวงพ่อสำราญวัดเขาตะเขาหลวงพ่อเจริญวัดทองนพคุณ แล้วก็หลวงพ่อแช่มหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมซึ่งพระภิกษุเหล่านี้ล้วนมีการพบปะกันในงานพุทธาภิเษกหลายครั้งจนมีความสนิทสนมกันจากคำบอกเล่าของลูกศิษย์ใกล้ชิดผู้ติดตามหลวงปู่คำมี ท่านได้เล่าให้ฟังว่า ขณะที่พระอาจารย์ของแต่ละท่านเข้าไปร่วมในพิธีพุทธาภิเษก ลูกศิษย์ ก็จะมานั่งรวมกลุ่มกินข้าวกันหรือบางครั้งก็มานั่งพูดคุยโอ้อวดสรรพคุณของครูบาอาจารย์ตนเองหรือ บอกเล่าคุณวิเศษของพระอาจารย์ตนเองให้ผู้ ที่ติดตามของอาจารย์อื่นได้รับฟังส่วนใหญ่จะรู้จักกันหมด บางครั้งก็มีการแลกเปลี่ยน วัตถุมงคลซึ่งกันและกัน พระอาจารย์ของท่านดีอ้าวฉันก็ขอพระอาจารย์ของฉันดีฉันก็แบ่งให้ สังคมสมัยนั้น จะเป็นลักษณะแบบนี้เพราะว่าวัตถุมงคลยังไม่ได้มีค่ามากมายเหมือนปัจจุบันเมื่อหลวงปู่คำมีท่านได้ นำชนวนมวลสารต่างๆที่กล่าวมาแล้วเนี่ย ได้มารวบรวมแล้วก็ได้จัดสร้างเป็นวัตถุมงคลจนสำเร็จแล้ว ท่าน ก็ได้นำ วัตถุมงคลชุดนี้นะครับ ไปให้คณาจารย์ที่ท่านมีความสนิทสนมและเป็นสหธรรมิกกันหรือท่านรู้ถึงคุณวิเศษของพระอาจารย์แต่ละองค์นั้นได้ร่วมปลุกเสกเดี่ยวสำหรับพระเกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นอายุ เก้าสิบหก ปีนี้ก็มี หลวงพ่อมุด วัดยางสุทธารามกทมหลวงพ่อบุญเรือนวัดยางสุทธารามกทม สองพระเกจิอาจารย์ชาวเขมรผู้ที่มีวิชาคมเข้มขลัง เป็นที่รู้จัก ในยุคนั้นสามที่ขาดไม่ได้ก็คือหลวงพ่อเต๋ วัดสามงามซึ่งหลวงปู่คำมีได้ร่วมปลุกเสกในงานต่างๆหลายครั้ง และก็ ยอมรับในวิทยาคุณของหลวงพ่อเต๋ สี่หลวงพ่อแช่ม วัดดอนยายหอมนครปฐมห้าหลวงพ่อผลวัดเทียนดัดนครปฐม หกหลวงพ่อเจริญวัดทองนพคุณจังหวัดเพชรบุรีเจ็ดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาธิราชจังหวัดอยุธยาแปดหลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือจังหวัดอยุธยา และหลวงปู่คำมีก็นำกลับมาปลุกเสกเอง อีก เก้าสิบหกวันเมื่อนับระยะเวลาในการปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นนี้ปลุกเสกนานถึง แปดร้อยหกสิบสี่วันปลุกเสกแปดร้อยหกสิบสี่วันแล้วยังไม่พอหลวงปู่คำมียังให้ลูกศิษย์นำ วัตถุมงคล รุ่นนี้เข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกอีกหลายพิธี ไม่ว่าจะเป็นที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์ จังหวัดลพบุรีโดยมีคณาจารย์แถวหน้า ของจังหวัดลพบุรีร่วมปลุกเสกอย่างหลวงพ่อพิงค์ หลวงพ่อบุญมี เป็นต้น นอกจากนี้ก็ยังไปเข้าพิธีวัดพลับพลาจังหวัดนนทบุรี วัดเทียนดัดที่จังหวัดนครปฐม แล้วก็ไปเข้าพิธีวัดเขาตะเขาที่จังหวัดเพชรบุรี แล้วก็ไปเข้าพิธีวัดยางสุทธารามที่กทม แล้วก็ยังไปเข้าพิธีวัดบ้านลำจังหวัดสระบุรี ซึ่ง ไม่เคยมีปรากฏวัตถุมงคลรุ่นไหนที่ปลุกเสก มากพิธีขนาดนี้นี่แหละครับ วัตถุมงคลรุ่นนี้จึงก่อเกิดประสบการณ์ มากมายหลายอย่าง เดี๋ยวผมจะเล่า เรื่องราวต่างๆให้ฟังอีก แต่วันนี้ผมต้องขอจบการเล่าเรื่องราวประสบการณ์ทางด้านโชคลาภของวัตถุมงคลรุ่นอายุ เก้าสิบหก ปีของหลวงปู่คำมีเอาไว้แค่นี้ก่อน คลิปหน้า ยังมีประสบการณ์ด้านอื่นๆของวัตถุมงคลรุ่นนี้มาเล่าให้เพื่อนๆผู้ติดตาม ได้รับฟัง ไว้คอยติดตามคลิปหน้านะครับ